ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบ 10 เกมดัง PlayStation 1 บนเครื่องเล่นเกม Retro ที่มีชื่อว่า Miyoo Mini Plus จะมีเกมอะไรบ้างไปชมกันได้เลย เกมแรกเกม Let's and Go เกมแข่งรถทามิยาสุดมันนะครับ ผมเลือกบีดแมกนัมมานะ โค้งเราทำความเร็วไม่ได้นะครับ อย่างนี้ต้องท่าไม้ตาย ไปเลยแมกนัม บินไปเลย ลงมาเจอโค้งพอดีโอ้ย ตอนก่อนนี้เล่นบ่อยมากนะครับเกมนี้ มันมีแต่งรถอะไรได้ด้วยนะครับ เอาครับก็เล่นได้ลื่นๆครับเกมนี้ มาต่อกันที่เกม Brave Fencer Musashi เป็นเกม Action RPG ที่มีตัวเอกเป็นซามูไรนะครับ ซามูไรแต่ยิงปืนได้ ใช้ดาบบ้าง เจอนี่ โอ้กระเด็นกระดอนไปหมด ก็เล่นได้ลื่นๆนะครับบังคับง่ายดีด้วยนะ สู้บอสกันบ้างนะครับ ต้องตีรูปปั้นอันนี้ อุ้ย เกือบหลบไม่ทัน ก็เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมาะกับเล่นบน Miyoo Mini Plus ด้วย Harvest Moon Back to Nature เกมปลูกผักระดับตำนานนะครับ แวะคุยหน่อย สวัสดีเรามาวันแรก สาวมาสาวมา ต้องทักทายซะหน่อย ว่าไงจ๊ะคาเรน ใช่ไหมคนนี้ชื่อคาเรนใช่ไหม สาวเกมนี้มีหลายคนให้จีบนะครับ บ่อน้ำพุร้อนที่แสนคุ้นเคยนะครับ เก็บหน่อไม้หน่อย ก็เป็นอีกเกมนะครับที่ผมว่าเหมาะที่จะเล่นบน Miyoo Mini Plus เลยนะครับ เกม Winning ไม่ซาดก็เล่นได้ลื่นๆนะครับ ปุ่ม LR ข้างหลังก็มีครบนะครับ อุ้ยไม่มีคน อ้าวฟาว แต่ก็บังคับยากนิดนึงนะ ต้องปรับตัวพอสมควรเลย เอา ก็เล่นได้สบายๆนะครับไม่มีกระตุกไม่มีติดขัดอะไรแต่อาจจะต้องปรับตัวเรื่องการถือการกดปุ่มหน่อยนะครับ เกม Dino Crisis ภาค 2 ยัดลูกซองหน่อยอุ๊ย มา เก็บเรียบ ชิวๆครับบอกเลย ชิวเพราะยังไม่เจอตัวโหดนะ กลับมาเล่นอีกทีก็รู้สึกว่าเกมมันโฟลว์มากเลยนะ จังหวะเกมมันเร็วดีด้วยนะครับ เอาไม่โดน ก็เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับ การบังคับก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ มาต่อกันที่เกมทำลายมิตรภาพ Dokapon หลายคนน่าจะรู้จักดีนะ เอาครับเข้าฉากสู้เลย มาครับเจอลูกกระจอกก่อน เราได้โจมตีก่อน อันไหนดีอันไหนดี โจมตีธรรมดาแล้วกันยังไงก็ตาย โชะ เรียบร้อย โอ้โหมันหมุน2วงเลยนะ คอมมันได้เจอบอสนะ ใครที่อยากย้อนความหลังนะครับเกมนี้ก็เล่นได้สบายๆครับ มาต่อกันที่เกม Gran Turismo 2 ในยุคนั้นนี่ถือว่าเป็นเกมแข่งรถที่เทพมากเลยนะครับ ไป ทางตรงเราต้องเหยียบสุด รถซื้อแกงไม่แรงได้ไง ไปละบายบาย แอบบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเกมมันบังคับยากอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นแข่งรถสมจริงนะครับไม่ใช่จะเลี้ยวก็เลี้ยวได้เลยนะต้องหาจังหวะเหยียบเบรกดีๆด้วย เอาวัดผนังเขาละ ใครที่ชอบเล่นเกมรถแข่งเนี่ยก็เป็นเกมที่ควรมีติดเครื่องไว้เลยนะ เกม Metalgear Solid แนวแอคชั่นลอบเร้นนะครับ ตัวเอกคือ Solid Snake ถือว่าสุดยอดมากนะครับในยุคนั้น แอบก่อนข้างบนมีทหาร มาละมาละ ไปดีกว่า ต้องระวังกล้องด้วยนะ ข้างหน้ามีกล้อง จังหวะพลิ้วไหว หลบ โดยรวมก็เล่นได้ลื่นดีนะครับไม่มีกระตุกเลย มาต่อกันที่เกม Resident Evil 2 เริ่มมาก็ยิง ยิง ซอมบี้ยัวเยี้ยไปหมดนะครับ เคลียร์ทางไปต่ออย่างเดียวนะครับ ได้กระสุน ลุยเลย เรียงกันมาเลย ยังไม่ตายอีก ยิงเคลียร์ทางนะครับมันขวางทางไปหมด ยังลุกขึ้นมาอีกโอ้โหจะอึดอะไรขนาดนั้น เกม Digimon World นี่ครับพาอากุมอนไปฝึกซ้อม แล้วก็ต้องเลี้ยงดูจนเปลี่ยนร่างจนเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ บวกค่าโจมตีนะครับ อ้าวมีเรื่องแล้ว อ้าวครับ Battle กดเชียร์รัวๆครับ ตอนเริ่มเกมทำได้แต่เชียร์อย่างเดียวนะครับ ไปอากุมอนโจมตีไป นี่กันได้ด้วย สวย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 เกมดัง PlayStation 1 ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเกม Play 1 ที่ดังๆเนี่ยมีอีกเพียบเลยนะครับ คราวหน้าใครอยากให้ลองเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง BeBanx เอาไว้ด้วย เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีๆจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอน